มือถือแบตบวมเกิดจากสาเหตุอะไร ไปดูกันเลยครับ ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่อง Easy Mobile ทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่จะมีการนะครับหยิบยกขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามือถือเครื่องนี้นะครับ เกิดอาการนะครับแบตบวมแล้วดันจอภาพนะครับ แบตบวมนะครับแล้วดันจอภาพนะครับ บางทีเพื่อนๆก็อาจจะรู้แค่ว่ากาวเสื่อมแล้วจอหลุดนะครับ แต่อาการนี้ก็คือมือถือเครื่องนี้ แบตบวมนะครับได้ดัน จอออกมานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับแบตบวมอ่า แบตบวมเป่งเลยเห็นไหมครับแบตบวม นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีเหมือนลมอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ เกิดจากไส้แบตที่เสื่อมนะครับไส้แบตเสื่อมจะเกิด ลมข้างในนั่นเองนะครับ จะทำให้แบตของเราพองขึ้นมานะครับ บางคนก็อาจจะ จอแตกนะครับ จอแตกฝาหลุดนะครับ แต่ส่วนมากนะครับจะมีการ ดันฝาหลังออกไปนะครับ หรืออาจจะดันจอขึ้นมานะครับ ก็อาจจะ เกิดจากสาเหตุมือถือแบตบวมแบบนี้ก็เป็นได้นะครับ มือถือแบตบวมนะครับ เราจะทำอย่างไรไม่ให้มือถือของเราแบตเสื่อมแบตบวมนะครับ การที่มือถือแบตเสื่อมแบตบวมนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือมือถือใช้งานหนักนะครับ หรืออยู่ในที่ร้อนนะครับ จะทำให้ขั้วแบตเตอรี่ร้อนนั่นเองนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ร้อนนะครับ จะ เกิดปฏิกิริยานะครับของ ไส้แบตนะครับ จะทำให้แบตเตอรี่เสียง่ายและบวมง่ายนั่นเองนะครับ ก็คือส่วนมากเพื่อนๆจะได้ยินคำว่าอย่าชาร์จไปเล่นไปนะครับ อย่าชาร์จบ่อย นะครับ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่มีการเก็บประจุไฟฟ้าหรือ หรือการ นะครับใช้งานประจุไฟฟ้านานๆนะครับ ก็คือแบตใช้งานหนักนะครับ ก็จะเกิดความร้อนนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้มือถือแบตบวมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็อาการแบบนี้เราก็ต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการ หยอดกาวที่จอใหม่นั่นเองนะครับ ถ้ามันดันจอขึ้นมานะครับ ถ้าเปลี่ยนได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หรืออยากจะให้ ทางช่องเราช่วยแบบไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปหรือไปที่ Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ จอมัน ออกมาแบบนี้ก็คือว่าแบตบวมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่อง Easy Mobile ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ